สวัสดีครับ อยู่กับ anime บอล TV นะครับ ช่วงวันนี้ผมจะมาพูดถึงวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Blue Archive นะครับผมว่า วันนี้เราควรทำอะไรบ้างนะครับ ช่วงไม่มีอีเวนต์คูณ2ช่วงอีเวนต์คูณ2 hard อยู่เนี่ย ผมถ้าจบอีเวนต์คูณ2 hard ไปปุ๊บ เราควรจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวคลิปนี้เราดูให้จบนะครับ เดี๋ยวลองมา เดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ ช่วงจบอีเวนต์คูณ2ไปปุ๊บเนี่ย จะมีกิจกรรมมาใหม่ กิจกรรมของหนูชุนใช่ไหม ทุกคนเตรียมดอง stamina ได้แล้วนะ ไอ้พวกดอง 460 อ่ะ เตรียมดองไว้ได้แล้วนะ เพราะว่าทำไมถึงต้องเตรียมดองไว้ เพราะว่า เวลาเราไป ลงกิจกรรมมันใช้เยอะมากครับ มันต้องเล่นด่านยาวมาก เพราะว่า 12 ด่านมันต้องใช้มา 460 ขึ้นไป โอเค บางคนถามว่า เอ้าทำไมถึงดอง stamina ไว้ มาดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ถ้าดอง stamina ไว้ก่อน คนนั้นจะได้ด่านเร็วกว่านะ ถ้าผมแนะนำนะ ให้ไปลง PVP ก่อน อันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับคนเล่น นะ ไปลง PVP ก่อน ถ้าไปลง PVP ซีซั่น2จบ เดี๋ยวค่อยมาลง raid boss ต่อ อันนี้สำคัญมากกว่านะ อย่าไปลง raid boss ก่อน เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้ม อันนี้ผมมาบอกกับทุกคนนะว่า PVP เนี่ย ก็ไปลงให้ ได้เพชรเยอะๆก่อน ถ้า บางคนอยากได้มิกุนัตสึอย่างเงี้ย ก็ ผมจะพยายามมาบอกนะครับว่า ทำไมถึงลง PVP ก่อน เพราะว่า เพชรได้เยอะกว่า raid boss อย่างเงี้ย ถ้าเราไปลง PVP ปุ๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับมา ต่อ กลับมาต่อ ทำไมถึงต้องกลับมาต่อ เพราะว่า ปลดเขาจะช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงที่เวลาฟาร์มเพชรได้สนุกมาเลยนะครับ บางคนถามว่าทำไมถึงต้องไปลง PVP ก่อนนะครับ ถ้าจบ raid boss ไม่รู้ว่าทางเน็กซอนเขาจะทำยังไงนะ <coughs> เดี๋ยวจะมาพูดกิจกรรมหนูชุนนะครับ เราควรฟาร์มอะไร เดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่า เราควรฟาร์มอะไรเป็นอันดับแรกนะครับผม กิจกรรม Neverland เนี่ยครับทำไมถึงเนี่ยพวกนี้ก็ อันนี้ผ่านด่านทั่วไปไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวผมขอตัดข้ามไปเลยเดี๋ยวมันใช้เวลานานนะครับ โอเคเราก็มาถึงจุดที่เรามาถึงผ่านผมตัดต่อคลิปนี้นานมากเลยนะโอเคเราควรจะฟาร์มอะไรเป็นอันดับแรกครับ ทุกคนอย่าทิ้งไอ้ใบขาวนี่ครับห้ามทิ้งเด็ดขาดเอาให้หมดย้ำว่าเอาให้หมดเลย พวกสมุดรายงานเนี้ยผมใช้ไม่เคยพอเลยจริงๆนะ600เนี่ยผมจะลง EX ให้มันเร็วนะครับผมจะเร่งให้มันเร็วเพราะว่าไอ้ใบขาวเนี้ยผมขาดแคลนมากหมดตูดเลยก็ว่าได้อะหมดตูดเลยก็ว่าได้ใครที่มีเยอะแล้วก็ไม่ต้องเอานะครับเพราะว่า มันใช้ไม่หมดหรอก เฮ้ยผมว่าเอาไว้ก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยว บางคนเดี๋ยวก็จะมีตัวอัพอีกเยอะเลยเชื่อผมเนี่ย <laughs> เชื่อผมเถอะอย่าไปแบบ เห็นใบขาวนี่ว่าไม่เอาไม่เอาโอ้โหไปเชื่อคุณมาติโน่ได้ยังไงเนี่ย <laughs> ทุกคนอย่าไปเชื่อคุณมาติโน่เอานะครับเพราะว่า ใบขาวเนี้ยสำคัญมากใครใบหมดเอาให้หมดนะครับผม หมดตูดแล้วเนี่ยหมดดากแล้ว โอเค อันนี้ติดเลทไปขอโทษด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าเราควรฟาร์มอะไรเป็นอันดับแรก อันดับแรกอะใบ EXP ครับถ้าเจอใบ EXP ได้ก่อนคนแล้วก็จะมีเศษน้องโคโทริมาด้วยครับเพราะว่า ถึงภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยครับอันนี้ผมอัดในมือถือเนาะก็ต้องเข้าใจด้วยโอเคใบ EXP 1ช่วงกิจกรรมเนี่ย ให้ฟาร์มหนักๆเลยใบ EXP เนี่ยค่าได้6ค่ามี600เอามา600เลยนะครับกิจกรรม เนี่ยกิจกรรม ชื่อว่าอะไรนะ Neverland Neverland ก็เป็นกิจกรรมที่ผม อยากฟาร์มใบ EXP มากช่วงนี้ก็ขาดหมดตูดแล้วว่าผมจะลง EX ไงจะรีบลง EX ให้มันเร็วนะครับผมเพราะว่า โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมา ผมมาบอกเฉยๆนะครับ โอเคนะ เศษต่อไปก็จะเป็นฟรีหน้านะครับผมฟรีหน้าลูกแก้วลูกแก้วเนี่ยผม หมดตูดแล้ว <laughs> สีขาวยังหมดตูดเลย ไม่มีแล้วไอ้นี่ก็หมดเนี่ยไอ้ เนี่ยผมจะมาฟาร์มพวกเนี้ยสำคัญเลยนะครับผมซีดีของ สร้างไฮจือเนี่ยทุกคนก็ขาดแคลนมากก็จะมีโรง อิคิยาโกะด้วยนะครับผมก็ โอเค ผ่านต่อมาก็จะเป็นเสกจีเสกจีเสกเนี่ยผมบอกเลยให้เอามานะครับผม อัพขึ้น4ดาวยังได้เลยครับตัวนี้ยังเก่งอยู่ดีครับยังได้ใช้อยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเค ไอเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าไอทุกคนเนี่ยมันต้องขาดชิ้นนี้เยอะ ไอหินอัปเกรดอะ ของพวกนี้ก็เอา ผมว่าเอาให้หมดเลย เนี่ยเครดิตก็มี ไม่เน้นฟาร์มเครดิตก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็ฟาร์มได้นะเราก็พอฟาร์มพอถูพอไถได้ไม่ใช่แบบว่าโอ้ฟาร์มไม่ได้หรอก ฟาร์มไม่ได้หรอกอันนี้อย่าไปพูดถึงอย่างนั้นนะครับเห็นแค่นี้ว่าฟาร์มได้เหมือนกันนะ ของเสจีเสแล้วก็ ไอเลเวล1เนี่ยผมเอาอยู่แล้วนะเอาให้หมดผมเอาหมดผมบอกว่าผมเหมาหมดตู้เลยก็ว่าได้ผมเหมาหมดนะครับผม เรียกว่าเหมาเลยครับ โอ้โหเอามา1ชิ้น โอ้ยเกมแม่งใจร้ายเหลือเกิน อันนี้เอามา30ชิ้นอัพได้1ตัวโอเคอันนี้ก็ ใช้ใบไอ้นี่ครับ ใบม่วงนะหนังสือม่วงนะครับอัพอีโอลี ใครที่มีเศษเหลือก็ไม่เป็นไรแหละ สามารถเอาเศษจีเศษมาได้ โอเคครับเดี๋ยว ผมตัดไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับก็ถ้าเกิดมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดใช้ <laughs> ไม่ใช่กดใช้ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปนี้animeบอล TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม ถ้าเกิดใครสนใจดูคลิปเลยบอสผมจะมีลงคลิปให้ดูด้วยตลอดนะครับผมเดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปแล้วก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายยูฮู